ณ เมืองแอแฮ
โอ้วันนี้อากาศสบายจังเลยอ่ะใช่ไหม
ถูกต้อง
อุ๊ยลืมแนะนำตัว ข้าชื่อบิงกาเบลเป็นเจ้าเมืองแอบ โหอากาศดี
ท่านหัวหน้า
ว่าไง
เย่ เย่
เย่อะไรเฮ่
เย่แล้ว
ฮะ
ต้นต้น ต้นอะไร
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นเท ต้นเทแย่แล้ว
เฮ่ทำไม เย่แล้วอะไร
มันกำลังจะตาย
นะ ตายใครตายเฮ่
ต้นเท
ต้นเฮ่ตาย
ต้นเท
ต้นเฮ่
อ๋อตรงนู้นหรือเปล่า
โอ้ตาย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 
ตรงนู้นไม่ใช่เหรอตรงนู้นเหรอตรงนู้น
ตรงไหน ตรงนี้ นู้น
โอเคโอเคงั้นรีบไปดูกันเถอะไป
เฮ้ยงงงงป่ะดู เฮ้ยที่เขียนกระดานดำ
ฮะ
ช็อก ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
เพราะไม่มีคนดูแล ต้นไม้เลยเศร้าหมองอย่างนี้
มันต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องไปหา structure of plant ไง
เฮ้ยมันต้องไปหาที่ไหนอ่ะ
ต้องไปหาที่แม่หมา
เฮ้ย
แม่หมอ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว ถูกแล้วก็โถ
มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
อยู่ที่ตำหนักแม่หมอไง
งั้นก็จะรอทำไมอ่ะ
ไปหากันเถอะไป
ไปไป
เฮ้ย
มาหาใคร
มาหาแม่หมอ ไปดับ
นัดไว้ปะ
ไม่นัด
ดูคิวแป๊บ ว่างทั้งวันเข้าไปได้เลย
อุ้ย อุ้ย
ใครมา
อ๋อเขามาหาแม่หมอ
มาทำไมเหรอ
มาถามว่าที่ต้นไม้ที่เมืองมันกำลังจะตายทำยังไงดี
เจ้าก็ต้องไปหาส่วนประกอบต่างๆของต้นนั้น ที่เมืองต่างๆ
แล้วจะไปยังไงล่ะ
ก็เจ้าต้องไปหาคนบอกทางไง
โอเคเราจะเริ่มไปจากที่ไหนดี
ไปเมืองลากก่อน แล้วก็ไปลำต้น
อ๋อแล้วเมืองล่างมันอยู่ทางไหนเหรอ
อยู่ทางทิศเหนือ
เหนือ โอ้โห โอเคทิศเหนือ งั้นไปละขอบคุณมากนะแม่หมอ โอเค มาตั้งนานเลยจะถึงไหนก็หนึ่ง
เอ้ยเอ้ย จะไปไหน จะไปไหน เรากำลังจะไปเมืองราบ
ไปเมืองล่ะ
รู้ทางไหม ไม่รู้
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 ไม่รู้ไง
อะไรอะ
อะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้เงิน
อะไร
อะไรอะไร
อะไรอะเงินจะได้บอกทาง
เฮ้ยให้เขาไปดิ
อ่ะพอเปล่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงติดติดอยู่เนี่ยโอ้คิดไม่ออกเลยคิด
โอ้
หมดเออ
ไม่ออกเลย
อ่ะ
หมดตัวแล้วอ่ะโอ้ยเมืองลากเดินไปทางเนี้ย
อ่ะแล้วไงต่อ
อืม ไปเลยต่อทางเนี้ยก็เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นเนินลงเขาเดินไปไปไปอีกห้าร้อยกิโลเมตร
เฮ้ยจำจำนะมึงจำนะ
จำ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 
เอาใหม่เอาใหม่เดินตรงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วตรงไปโอเค
เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ เออเออเอาเยอะไป
ไปไปกันเถอะค่ะ
จริงไม่ต้องถามก็ได้นะ
เฮ้ยเนี่ยมองหน้าใช่แล้วแหละ อืม นี่นี่ลองทักดู
ฮะห้องหากะ
กะ
กะ
กะกะกะ
กะ กะ
กะ
พอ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  เฮ้ยนี่คนบ้านเดียวกันนี่หว่า
เออไม้อย่างเนี้ยไม้อย่างเนี้ย
มหาลาภ
ก็ฮูก็ว่าหากมันคืออย่าง
ไม่รู้ ไม่รู้
ปะเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาไปเสาะหาหาก
โอเค ปะ
แต่สุดท้ายรากเองนั่นแหละที่ทำหน้าที่พยุงลำต้นให้มั่นคงลำเลียงสาร อยากจะรู้หรือเปล่าอยากจะรู้หรือเปล่าว่าโครงสร้างของปลายรากนั้นมันมีอะไรโอ้ baby baby
เหมือนปลายรากนั้นจะมีหมวกรากเรียก root cap และมีเนื้อเยื่อเจริญแบ่งเซลล์ที่เรานั้นรู้กัน แต่ว่าฉันเองกลับไม่สนใจบริเวณเซลล์ที่เจริญแล้วและมีไซเลมและโฟ
และสุดท้ายฉันนอกสุดก็ทำหน้าที่
เอม
epidermis มีรูแทช่วยดูดน้ำเธอจะรู้หรือเปล่าเธอจะรู้หรือเปล่าว่า pericycle ทำให้กำเนิดรากแขนงโอ้ baby baby รู้บ้างไหมเธอ
บางทีการเรียงตัวมันไม่ตรงทุกใบ วาคิลาบันเดิลมันก็เสียใจ เพราะว่าใบเลี้ยงคู่มันก็มีไม่เกิน
อยากจะให้มันมีมากกว่าห้าแฉกใช่ไหมเธอพอจะภัยผู้ที่พลังไปแต่ยังมีโฟเอ็มใส่ใส่เล่มใส่ใส่เล่ม
และสุดท้ายก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีไซเลมเลี้ยงตัวกันเป็นโพลีอาร์คและยังมีโฟเอ็มและยังมีโฟเอ็มแบ่งเซลล์อยู่ระหว่างไซเลมแต่ไม่มีแคมเบียม แคมเบียมแคมเบียมฉันคิดถึงเธอ
เอาเข้าเอาของวิ่งออกไปส่อง แต่ไม่รู้ว่าชนิดของรากมันมีอะหยังพ่อง ถึงเข้าใจความรู้สึกของรากที่ออกไปจ้อง ว่าชนิดของรากนั้นมันมีถึงสาม อ้ออันแรกคือ primary ที่เรียกแทน radicle ก็ได้เกิด nasty ตอนที่สอง secondary แต่ทำไมตอนอยู่มันเทได้รากแขนง
ก็นั่นน่ะสิ
คงจะจริงอย่างที่ adventitious รากพิเศษของเราเจริญมาจากส่วนอื่นครับ มีลำต้นมีใบมีกิ่งก้านแต่ดอกมันเธอรู้หรือเปล่าที่รากเน่าเพราะหมาฟัก กลับมาเถอะนะระบบรากไม่งั้นคง เอาแต่นั่งมองแท็บรูทจนงง มาเอาวนไปรากฝอย modify ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายเด้ออ้าย
แต่สุดท้ายฉันอยากให้เธอจำให้ได้ อยากให้เธอคิดให้เธอจำตลอดชีวิต เธอจำได้หรือเปล่า เธอจำได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงจะจากเธอออกรูดวันนี้โอ้ baby
ฉันคิดถึง เธอ
เดินก็เหนื่อยแล้วเนี่ยร้อนก็ร้อนหลงทางอีก
ร้อนมากเลยเฮ้ย จะไปไหน
ไปเมืองใบกับลำต้น
ไป
ค่าผ่านทาง
ถ้าผ่านทางอะไร
เออ ไม่ได้ ไม่งั้นไม่ให้ไป
ไม่มีแล้วหมดตัว
มีมีอยู่นิดนึง
เอามา นิดเดียวก็เอามา มีปะ มา เอามา
มีตัง
มีห้าบาท
มีห้าบาท
แจรถอะไป ไป
ยี่สิบ
มือถือไป นั่ง ไปบอกมา
เฮ้
ไป เลี้ยวซ้าย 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 แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็วนกลับ เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็ตรงไปเลี้ยวขวาลอดใต้อุโมงค์
โอเค
แต่ถ้าจะไปลำต้นต้องเลี้ยวขวากลับอีกรอบนึง แล้วก็อยู่เดินใต้สะพาน ไปเลย ถึงละ โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
โอเคเออคุณเอางงงแต่ก็เข้าใจ
เสียดายกุญแจรถเลยนะเนี่ย
โอเคคุณเจได
<laughs> นี่นี่เหนื่อยจังเลย
นี่
มาทำเพื่ออะไร
โอ้ตายตายแต่คนบ้านเดียวกันนะ
เรามาทำเพื่ออะไรนี่
มาหาต้นไม้
เอาไปทำไรอะ
ที่บ้านเมืองต้นไม้บ้านเมืองกันจะตาย
อ่ะเลือกเลยเลือกเลย เอาไปเลย
เลือกเลยเลือกเลยเด้อ
เออเลือกเลยสิ
เอาต้นไหนก็เอาเอาหมดเลยได้ไหม
หมดเลยเหรอจะบ้าเหรอ
เออ โอ้ยรอเล่นรอเล่น
เรานี่รู้หรือยังว่าต้นไม้มันมีอะไรบ้าง
ไม่รู้
มาเดี๋ยวจะพาไปดู
โอเคเลย
โครงสร้างลำต้น
นั้น
นั้นมีห้าที่ด้วยกัน เนื้อเยื่อเจริญอยู่ปลายยอดที่มันสูงสุดใบเริ่มแรกเกิด เป็นโม
ไพโมเดียมไง
เดียมไง อยู่ด้านข้างเนื้อเยื่อส่วนปลายยอดที่เป็นขอบโค้ง ใบเริ่มแรกนี้เจริญต่อไป ไปเป็นเป็นใบอ่อน
ไป
โอบใบอ่อน ก็คือยังเหลือไง มันเป็นใบ ที่เติบโตยังไม่เต็มที่ลำต้นอ่อน
ยังสเต็มอยู่ถัดจากใบแรกเกิด
จัดเป็นการเจริญขั้นแรกเรียกว่าไพโมรี
โกน ลำต้นที่มี การเจริญขั้นที่สองพบในลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่เป็นไม้ยืนต้นวาสคิวและแคมเบียมจะแบ่งตัวให้กำเนิด โฟเอมที่สองและไซเลมขั้นที่สอง ต่อด้วยการจัดเรียงตัวของโครงสร้างลำต้นพืช ลำต้นพืช ใบเลี้ยงคู่และเดี่ยว ประกอบด้วย เนื้อเยื่อเลี้ยงจากนอกสุดเข้าไปมีสามชั้น คือ เอพิเดอร์มิส คอร์เทกซ์ สตีล
แม้ไม่เคยจะเข้าใจก็ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ
โอ้โห บ้านเมืองเราใหญ่โตจริงๆ น้ำตกก็มี ใบก็เยอะ เฮ้อสุขใจจริงๆ
เดินมาสี่วันเต็มๆแล้วเนี่ยเหนื่อย
มาหาใคร
มีเพลงเมืองใบใช่ไหม
ใช่ มีอะไร
เราต้องการใบไม้วิเศษ
เหมือนผงวิเศษเป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะเหรอเล่น เอาไปทำไม
อ๋อ เราก็จะไปช่วยเมืองเราไง ตอนนี้บ้านเมืองเรากำลังแย่ ต้นไม้ประจำเมืองเรากำลังใกล้ตาย ต้องเอาไปช่วยรักษา
อ๋อ ตามขามา นะ ใบวิเศษ
โอเค
ขอบใจนะ
ขอบคุณมาก
ได้เลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดินทางดีๆ
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้ารู้ไหมว่าใบคืออะไร
ไม
ไม่รู้
่ รู้อ่ะ
ข้าจะบอกเจ้าเอง โอ้โห นั่นใบ เกิดจากส่วนเนื้อเยื่อเจริญ ลามีนา คือแผ่นใบประกอบด้วย เอเปกปลายใบมากินขอบใบ ฐานใบเรียกเบส ซึ่งแต่ละส่วนแตกต่างกันไป แผ่นใบก็มีเส้นใบ ยืนมองใบไม้ยังเป็นเหมือนเคย ใบเลี้ยงคู่จะมีเส้นกลางใบ กลางใบมิดลีบ วางยาวจากก้านไปสุดที่ปลาย เพติโอ to the apex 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 ปลายใบ พืชมีหูใบ สติปูก็คือหูใบ ส่วนของเพชรลีบ มีแผ่นใบ ก้านใบ หูใบ ฟอลิเอตลีบก็คือใบแท้ ที่พบทั่วไป เอกสเกลลีฟก็คือเกล็ดใบ ฟลอรอลีฟก็คือใบดอก ไซติเลดอนในใบเมล็ด โมโนคอตมีหนึ่งใบ ไดคอตสองใบสองใบ ส่วนการเรียงตัวคือเวเนชั่น พาราเรลคือขนาน เรติคูเลตรางแห อีพิเดอร์มิส มีอัปเปอร์แอนด์โลเวอร์ ซึ่งมี กาดเซลล์สโตรมา
เอาอะไร มาเอาดอก มีที่ไหน เนี่ยมีดิ ไม่มี ที่เนี่ยเป็นเมืองต้นไม้
ดอก ดอกนะดอก
เออข้าลืมไป มาเอาดอกใช่ไหมเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าหาแป๊บนึง เอาเลย เอาเลย เฮ้ย บ้าแล้ว เมืองไม่นี้ไม่มีดอก
นี่
มี มีคนละเรื่องแล้ว มี structure of plant ไม่มี นี่มันคนละเรื่องแล้ว เรียนเรื่องอะไรนะ
นี่
structure of plant การสืบพันธุ์ของพืช เออบอกไปกลับบ้านเถอะบาย
ถ้าแท้ที่อยู่ในหัวใจ จะดีร้ายเท่าไร มองไม่รู้ด้วยตา ถ้าแท้ใครที่เราพบพา อาจได้เพียงรู้หน้า แต่ไม่รู้ใจ เหมือนดังกี่เผาถักทองงามจับตาเท่าไร แต่ที่มาที่ไปเรื่องราวข้างในจะมีใครที่รู้ กี่เผาได้มีความลับใช่ไหมกี่เผาเหมือนใจดวงนี้ใช่ไหมสิ่งที่หัวใจ เธอปิดเอาไว้ ไม่รู้ดีหรือร้ายอยากไขว่าใจดวงนี้ได้ไหมให้เห็นเธอที่แท้ข้างใน หวังแค่เพียงสักวันจะใช้ความรักเปิดใจเจอ ตัวจริง
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
เฮ้ย
อ่า อะไรหรอ
เออ นี่วังผลเหรอ
ใช่
อืม
มีอะไร
เออจะมาหาผลพิเศษอ่ะ
ได้งั้นตามข้ามา พี่มีคนมาหา
อ้าวมาทำไมเหรอ
คือเราจะมาหาผลวิเศษอ่ะไปช่วยเมืองเรา
อ้าวแล้วเมืองเป็นไรเหรอ
ก็ต้องหาส่วนประกอบของต้นไม้ไปต่อเติมต้นไม้ประจำเมืองอ่ะ
อ๋อได้สิงั้นตามเรามาเดี๋ยวเราพาไปเอาผล
โอเค
อ่ะนี่ไง
โอเค ฝาก โอเคงั้นขอบคุณมากงั้นไปละ
อ้าวแล้วรู้หรือยังล่ะว่าผลอ่ะเขาแบบมีประโยชน์ยังไง
ไม่รู้
มานี่เดี๋ยวข้าจะพาไปบอกวิธี
โอเค
ในดวงตาของเธอเห็นผลเป็นไง ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่ผล ผลโตจากรังไข่ผลมีสามประเภท เป็นภาพสวยงามประดับไว้ให้กับต้น ผลมีเนื้อมากกินได้ ผลมีประโยชน์มากมายเอโซคาเป็นชั้นนอกสุดเรียกว่าเปลือก เอพิเดอร์มิสมีเพียงชั้นเดียวเท่านั้น แต่ชนิดมันนั้นมากมาย มีโซคาเป็นชั้นก็ทานออกมาแต่ไม่น่าเหมือนเดิม อร่อยกว่าเดิมเพราะมันกินได้แต่ไม่ทุกอันนะจ๊ะ เธอคงรู้สักวันว่าผลที่เป็นไม่ใช่ที่เป็นที่จะคาดฝันอยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการ หรือจะโยนทิ้งไป ในความจริงของผล ฉันมีอยู่อีกชั้น ชั้นที่สามนั่นคือชั้นข้างในสุดเลย ประกอบด้วยเนื้อเยื่อที่มีความหนามาก แต่บางเกิด ก็กินได้อร่อยจริงเชียว ฉันนี่เอนโดคา แยกออกเป็นสามชั้นได้ เช่นมะพร้าวมะม่วงมะปรางพุทรา รู้แล้วใช่ไหม ว่าผลนั้นเป็นยังไง เธอรู้แล้วก็ขอจบไปแค่นี้
ในที่สุด ต้นไม้ของเรา กลับมาเหมือนเดิม
สุขใจจริงๆเลย
อะไรมึงอะ
ต้นเฮ
โอ้ต้นของเราโอ้ต้นไม้ของเรา
เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
อ้าวนี่นี่
มาทำเพื่ออะไรนี่
อ้าวโอ้ตายตายตายคนบ้านเดียวกันแน่
เรามาทำเพื่ออะไร
เอาเราจะมาหาต้นไม้วิเศษ
เอาไปทำอะไร
เอาไปช่วยบ้านเมืองต้นเพราะว่าบ้านเมือง
ขอใหม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
เป็นมา
สี่เดือนแล้วสี่เดือนแล้วเดินมาเนี่ย
มาทำเพื่ออะไรนี่
เอาโอ้ตายตายตายคนบ้านเดียวกัน
มาทำเพื่ออะไร
หาต้นไม้วิเศษ
ไปทำอะไร
เอาไปช่วยบ้านเมืองต้นเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองกำลังจะมาตายต้องเอาไปช่วยบ้านเมือง
เอาเลยเอาเลย
เลือกเลือกเลยเนาะ
เออเลือกเลยสิ
เอาไหนเอาไหนเอาเอาต้นไหนก็ได้เอาต้นเอาหมดเลยดีไหม
เอาได้
หมดเลย
จะบ้า
โอเคเราเล่นเราเล่น
เดี๋ยวนี้รู้ยังว่าต้นไม้มีอะไรบ้าง
อย่างไม่รู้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 เลย งั้นก็จะบอกให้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 
นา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  อยู่ในเธอ